ผมอยากขึ้นรูปสัก 3-4 รูป ไม่ถึงหรอกประมาณ 3 รูปนะครับ ก็ให้ดูกันตามนี้แล้วกันสำหรับใครที่มาเป็นแคนนะครับ ก็ 5 คนนะครับ จะได้ของตามนี้เลย ได้ ticket เนี่ยเอาไปเช่าตัวนะครับ ticket เนี่ยของดีเนาะ แล้วก็ในส่วนของที่ผมจะเล่นตัวละครนะครับ ก็จะมีตอนนี้มีตัวเช่าใหม่นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ขึ้นรูปให้ดู จะเป็นตัว 6,000 นะครับ แต่ว่า 6,000 เนี้ยจะไม่ใช่ limited นะ limited เนี่ยจะเป็นตัวนี้กับตัวนี้ ส่วนตัว 6,000 ที่ผมเล่นเนี่ยมันจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ แต่ไม่มีรูปนะ ขอโทษทีนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นยังเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะเล่นเป็นเซตนี้ให้ดูนะครับ ก็จะเป็นเซตเหมือนเดิมแหละ จะมีเซต craft ที่เป็นเว็บนะครับ อ๋อ ไม่มีรูปให้ดูขอโทษทีนะ ก็จะเป็น แล้วก็ท้ายๆคลิปนะครับ จะเป็นเซต 3,000 เนาะ ก็เป็นเซตนี้ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนะครับ ว่าจะเป็นประมาณไหนแล้วกัน ยังวะ กูโดนซุน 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 กูตกชั้นหนึ่ง
ไหนอะชั้นไหน
หนีแล้วกูหนีแล้ว ชั้นสองไปเจอกัน
ผมชั้นสองผมชั้นสอง
สวนละ
ยาพี่อาร์ตเข้ามาในห้อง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 
โอเค ได้ เข้ามาละ
ยาตัวนี้ตัวนี้โอ้ไม่ทันละสวนสวนสวนจะตายเนี่ย โอ้ข้างล่างยิงยากูจะตาย
ไปจะตายแล้วโอ้หน้าโซน
ข้างล่างยิงข้างล่างยิงนู่นเลย
หน้าโซนยิงไป ไปรายการนะ
มันเอาผมมันเอาผมจะไล่จะไล่จะไล่มันเอาผมกูตายกูตายแน่กูตายแน่
โอ้ไอ้หนีได้ปะ
ตาย
เกือบตายนะมือตามัวตายจะเป็นลมเว้ยสุดศีรษะแล้วเป็นไข้ไปหน่อย
กูตาย
<laughs> กูไม่เหมือนกันเฮีย
คือมันแรงมากคือมันแรงมาก
ตัวมันถึกจังอ่ะเฮีย
ไปเราเปล่าวะเราไปตึกเล็กดีกว่าพี่อาร์ตปะ
ทำไมมันป่องเลยคลิปพี่เลี้ยววะเฮีย เกือบดองขี้เฮีย
ไม่ไหวเลยนี่พี่อาร์ต เออมันแรงมันแรงแบบแรงมากอ่ะ ไปผมตีนี่ไป
ไป ตีไปตีไป
รับตีปะ
ไปหนีแล้วเฮีย
รับตีหน่อยเพื่อนรับตีกูหน่อยรับตีกูหน่อย
มันอะไรยังอ่ะเอ้ยแต่มันก็เกือบตายเหมือนกัน ก็ใช้ได้เอ้ย
เออแต่มันเอ้ยบนรับตี50K ตี 50K เขียวแบบพวกมันอ่ะ
สวยสวย มันขึ้นมาใช่ปะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เตอเตอเตอที่ผมเล่นจะเป็นตัวเช่านะครับ เช่าคือโหดกว่าตัว 2,000 แต่ว่าตัว limited คือดีกว่าเลยครับ น่าจะเท่าตัว 6,000 นะครับ เฮ้ยไปมันขึ้นมา
มาแล้ว จะตายนะพี่อาร์ต
เฮ้ยไปมันยิงตัวอื่นด้วย ถอยไหม
งั้นเราเดี๋ยวอย่าเล่นตรงนี้อย่าเล่นตรงนี้อย่าเล่นตรงนี้
โดดก็ได้นะ โดดก็ได้นะ
พี่อาร์ตระวังแต่ผมยิงทุกเม็ดเลยนะเอา
พี่โดดนะพี่โดดนะ
ชิบหายแล้วแต่ผมดึงลงไปพี่อาร์ตผมโดนไม่ทันแล้ว
แต่ เอ้า ไปเพิ่ม
จะแรก
หน้าประตู
เพื่อนเรายิงอยู่เพื่อนเรายิงอยู่เพื่อนเรายิงช่วยอยู่
โอเคโอเค
แต่เพื่อนเราจะแตก
ไปตึกใหญ่เดี๋ยวไป หาตีอีกดิ เอาตีมาอีกตีมาอีกไปตีมาเยอะเลย
ว่า
ไปตีมาเยอะ
ไปว่าเมื่อกี้เพื่อนไม่ช่วยนะเว้ย
ไปบ้างอ่ะ ไปเข้าที่บ้างเหรอ
ตีมาเยอะน้อง ข้างบนมีนะ ไปเหรอเขาถอยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นแบบไม่สนลูกใครเลย
มันตามมาเลยพี่อาร์ตมันตามมาเลยมันตามมาเลยมันตามมาแล้ว
<coughs> ขอหากันไม่มีคนเกมมา
มาแล้ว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 
โอ้มันถึกจังวะ
บันไดกลางพี่เราบันไดกลางเลยเราบันไดกลางเลย บันไดกลางยังไม่มาพี่อาร์ต
ไป เฮ้ย
ดูว่าอยู่บันไดกลางยังไม่มา พี่อาร์ต
เออยิงอยู่ไประวังแตก
โอ้แรงมาก
ไปหนี
แรงมาก
เฮ้ยมันถึกจังอะไปชั้นสาม
ชั้นสาม มันลงชั้นสองพี่อาร์ตมันลงชั้นสอง ไอ้เหี้ยมันเต็มเลยพี่อาร์ตระวัง
ไปถอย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 อีกห้องอีกห้องเลยไปอีกห้องเลย
เต็มเลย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  กูโดดหล่นล่างเนี่ย
โอ้โหพ่อมึงอะไอ้ที่ชุดเดียวเลย
พี่อาร์ต
ผมมาพร้อมกับเต็มระบบเมื่อกี้ผมไม่ได้ใส่กระเป๋าแล้วก็ตัวละครนะครับอะไรหลายๆอย่าง
ปืนมันดีปืนมันแรงอ่ะ
ไปดาดฟ้าไหม
ไอ้นี่ไม่พิมพ์เลยครับที่ไม่พิมพ์เลยครับที่ไม่พิมพ์เลย
ดาดฟ้าหน่อยไหม ตอนนี้ต้องหาตี้ก่อนนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ต้องตี้อย่างเดียวนะครับ
ระวังมันเต็มเลยพี่อาร์ตมันรอรวบพี่พี่เห็นไหมน่ะนั่นน่ะสามตัวน่ะมึงเห็นสามก็บอกไม่ได้จ่อหัวมึงเนี่ย ไปดิพี่อาร์ตขึ้นเลยทั้งนั้นอ่ะไปดิวะ
โอ้ยไปรวบที่นี่ก่อนนะ นี่เห็นปะ
มีคนอยู่นี่พี่อาร์ตมีคนอยู่นี่มีคนอยู่นี้
ไปเห็นตัวไม่ตัวนี้ตัว 6,000เนี่ยเอาไปคิเลียนอ่ะ1 2 3
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยมันถึงจะแตกไป
อุ้ยตาย
ได้หัว
สวยได้เลยมั้ง
ไอ้สัตว์
ได้ปืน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 
สวยได้หัวได้หัวไปใส่เลยไป ว้ายเซตนี้มันถึกกว่าเซตที่พวกผมแตกไปนะครับ ว้าย
ที่นี่ยิงแตกแล้ว
ใครยิงแตก
ตัวไหน
ใช่เหรอ
ตัวไหน
ตัวเดียวเหรอ <laughs> ไปขึ้นเลย
หัวเท่ากันหัวมันถึงเท่ากัน
ไม่แต่เขาบอกว่าถึกกว่านิดนึง ไม่รู้ทำไมเออ
อ๋อเหรอ
กับต่างกันนิดเดียวอะ
พี่อาร์ตมาขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปมาเร็ว
ไปตีไม้พิบเลยครับไปตีไม้พิบเลย
โอ้มันถึกจังวะไอ้เหี้ย กูโดนอะไรยิงเนี่ย
ยันนั่นยิงอยู่ในผมไอ้ยันนั่นไอ้ยันนี่ยิงอยู่ในผมเนี่ย
โดดไปหรือเปล่านี่เอาไปได้ป่ะ ตัว10K เล็กหัว
ไปดิ
ไอ้เราอย่าเพิ่งขึ้นดิ
ไปตีไม้พิบเลยใครตีไม้พิบเลยใครตีไม้พิบเลย
เรารอตีก่อนเรารอตีก่อน
พี่ดูตีก็รู้แล้วไอ้เหี้ยมันไม่เล่น
ขึ้นไปเดี๋ยวก็ตายเฮียดูดิ ตีไปตีเยอะๆเลยตีมั่วเลยไปตีมั่ว
มันมีตีหมดเล
<laughs> ใช่หรอ
ย
ขึ้นไปก็ตายเฮียเฮ้ยแต่ได้อยู่นะไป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 มานี่มานี่ ไปมานี่
ไปหนึ่งไปหนึ่งขวาตีกันขวาตีกัน เอ้าใครออกตีอ่ะมันออกเองนะอันเนี้ย
เอาปืนอะไรยิงกูวะนะไปไม่ดิดิ
มาดิ เอามันออกตีไปแล้ว
ไปอยู่ไหนวะเอา ไปไปไปไม่เป็นไรครับออกไปออกไปนะ เราฟินอยู่แล้ว
ปล่อยตีแล้ว
ให้มันตียิงหน้าโซนเอาไอ้เหี้ย ตีไว้เยอะๆนะครับผมสำหรับเซิร์ฟนี้ เจอเลยน้อง อย่าเล่นหน้าต่าง งั้นตายหาตายห้อง โดดปะ กูโดดแล้ว ครับ ไม่อยู่ว่ะ
อยู่ข้างล่างกันอยู่ข้างล่างกัน
เนี่ย
กำลังขึ้นมา
ไม่เจอ
เนี่ยพี่อาร์ตใต้ตีนเราเนี่ยเมื่อกี้ไม่เจออะไรมึง
ใช่เหรอ กลับมาน้องกลับมา
วิ่งหนีไปเมื่อกี้
เอ้าเฮียใครเนี่ยสัตว์ตกใจหมด
โอ้โห เพื่อนพี่อาร์ตมาละ ตัวม่วงอ่ะนะพี่อาร์ตตัวม่วงอ่ะนะ ตัวม่วงอ่ะนะ
มาฟันกูไหมเนี่ยไอ้เฮียกะลี
พี่อาร์ตตัวม่วงอ่ะนะโอเคปะ
ได้ ไป โดนหลังไป
ไปได้โดนหลังได้นะพี่อาร์ตมาดิผมโดนหลังให้มา
ชั้นสี่ ชั้นสี่ไป โดนเลยโดนเลย
โดนเลยโดนเลยโดนเลย ตัวม่วงนะผมพี่อาร์ตตัวไปเลย
ไปอย่าตาม เอ้า
ผมไม่ได้แล้วชั้นสองพี่
ห้ามตามห้ามตาม อย่าเล่นนะโซนน้อง
ตาย
ยิงอยู่ยิงอยู่
ตัวม่วงเกือบตาย ตัวม่วงโดนแล้วพวกพี่
โอเคไปเอาข้างล่างก่อนไหมอย่าลงไป
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมขึ้นมาแล้วพี่อาร์ตพี่อาร์ตพี่อาร์ตมันจะตายพี่อาร์ตพี่อาร์ตหน้ากูพี่อาร์ต
ไปได้ไปได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จุกก่อนไป
มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วแต่
ไปข้างบนชั้นห้า
หน้ากูพี่ชั้นสองชั้นสองชั้นสองตัวนึง
ไปชั้นห้าได้ไหมชั้นห้าได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โดนดัก
ไม่ได้ วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ถามมาดิน้องไม่พี่อยู่ชั้นสองไป
มาแล้วขึ้นได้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  เอ้า ผมโดนไล่อยู่
โอเค
ชั้นสามชั้นสองพี่ มันล่วงมันล่วงมันล่วง
ครับ
หน้าผมมันจะเคตัวหนึ่งชั้นสอง
อยู่ชั้นอะไร วิ่งอยู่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 
ตาย
ถึงแล้ว
โอเคตาย
มาแล้วไป
เอาตัวม่วงนะพี่
เฮ้ยจะตายตัวมุ้งจะตายสัตว์เจอกูหัวทุกดอก ไปไปไปน้อง
มันมีหน้าตัวยิงพี่มันมีหน้าตัวยิง
ไปนะพี่
แล้วกูโดนมีดฟันกูโดนมีดไล่ฟันพี่
ไปอยู่ไหน
อยู่ข้างอยู่ข้างนี่มันอยู่นี่
เฮ้ยเราต้องอยู่ด้วยกันดิน้อง ออกมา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 ไปออกมา
โดนมีดฟัน
จะแตกกันนะไอ้สัตว์
เฮ้ยผมจะตายพี่อาร์ต
โดดได้โดดเลยน้องแต่อย่าโดด
ขึ้นชนะขึ้นชนะเลยขึ้นชนะเลยขึ้นชนะเลยผมขึ้นแล้ว
ได้ไปนึงเดี๋ยวพี่ตามไปขอจูก่อน
ผมชนะสองตัว
ขอจูก่อนขอจูก่อน จูก่อนจูก่อน
พี่อาร์ตเพื่อนขึ้นมาแล้วนะ
พี่จูก่อน
ก็อยู่ชั้นสองกัน รอดป่ะน่ะ
รอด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 
เออผมดึงมาแล้วผมดึงมาแล้วพี่ผมดึงมาแล้วพี่อาร์ต
ไปนึงนะขอจูก่อน
เราอยู่ไปในกลางกัน พี่ยังไม่รอดอีกเหรอวะ
จุกอยู่จุกอยู่ มันไล่กูสุดเลยเนี่ยไอ้เหี้ยใช่ปะวะหายไปแล้วนี่หว่า
โอ้มันเอาผมมันเอาผมแล้ว
ไอ้ก็ดีไปเลย ตัวเราถึกอยู่ใช่ปะ โอ้ไปเยอะมากไป
มาทำไง
ตามมึงอะ
ผมอยู่สี่ผมอยู่สี่
เป็นร้อยเป็นล้านตัวหยอก
ชั้นสี่ชั้นสี่ตัวหนึ่งพี่ชั้นสี่ตัวหนึ่ง
ได้ได้ พี่โดดได้ชั้นสามไป
ชั้นสี่ตัวนึงออกไปแล้วพี่อาร์ตพี่อาร์ตชั้นสี่ตัวหนึ่งโอ้โห
ไปพี่ได้ชั้นสามไปชั้นสามได้ปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่อาร์ตมาไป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 พี่อาร์ต
ไปได้ปะเออ
พี่อาร์ตมาไปดิ ทุกเม็ดไม่ตายพี่อาร์ตหลังมา
เฮ้ย ตกแล้วตกมาแล้วไอ้เหี้ยเกือบตาย
ไม่ตาย ไม่ตายเนี่ย
เอาไปไล่อีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยมึงไล่บ่อยจังอะ
มันจะตายพี่มันจะตาย
มันไม่ตายเป็นปั๊มตีน
โดนหน้าโตนยิงมันโดนหน้าโตนยิงเมื่อกี้
เอาขอโทษแล้วกันนะมาน้อง ไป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 
พี่อาร์ตตรงนี้จะตายมันโดนไล่
ยังอยู่ โอ้ วิ่งอยู่ วิ่งไป
เฮียกูล่วงล่างสุดเลย
ไปไม่ตก
ผมล่วงล่างสุดตรงเนี้ยผมอยู่ตรงเนี้ย กำลังไปหามันดักหน้าประตูผมตายแน่
ไปเด้อถอยมาถอยมา
ตายแน่ตายแน่ใจเย็นถอยอยู่ถอยอยู่วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
อย่าตายอย่าตายน้อง พี่ยิงอยู่
พี่อาร์ตระวังพี่อาร์ตระวังหน้าโซนยิง
โอเคโอเค พี่อยู่เองพี่อยู่เอง
ไก่บางตัวไม่ได้อยู่ที่เรา
ไปข้างหลัง
อันนึงผมอยู่นี่ผมอยู่ตรงนี้เลยผมอยู่ตรงกลางเลย ไปตายหนึ่งแล้วน่ะ30K น่ะ
ไม่ใช่หน้าโซนยิงไอสัตว์อย่าเล่นตรงนี้เลย
เฮ้ย
เดี๋ยวไปกิดน้อง
เฮ้ยค้างพี่อาร์ตมา
มา
หน้าข้างบนมีดักอยู่
แต่ไอ้นี่ไหมไอ้บันไดแดง่
เฮ้ยนี ใช่ปะน่ะใช่ปะน่ะเอ้ายัดจุดม่วงพี่อาร์ตตัวม่วง
ฮะ อะไรวะ เออยิงอยู่ไปจะตาย
ตัวม่วงพี่อาร์ต
กูเนี่ยไม่ได้
ปันอยู่ปันอยู่ปันอยู่ตัวม่วงดูเบนเลยตัวม่วงดูเบนเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตัวม่วงจะตาย โอ้ไม่ตายอ่ะโอ้กูจะตายกูเนี่ยจะตายกูเนี่ยจะตาย
ไปทำไม เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
ยัด กูวิ่งอยู่พี่อาร์ต
ตัวเราถึกอยู่เนาะได้อยู่ได้อยู่เหี้ย
ตัวม่วงฝั่งนู้นพี่อาร์ตตัวม่วงฝั่งนู้นตัวม่วงจะตายไม่ตายพี่อาร์ตไม่ตายฝั่งนู้น
ไป วิ่งอยู่ ไปตรงกลาง
มันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้น
หัวลึกดอกไปอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มาก
เอาไอ้เองเหรอไอ้เหี้ย
โอ้พี่อาร์ต
หนีไปเลยน้องหนีไปเลยมันปิดห้องไป
ผมยิงก็อยู่ยิงหน้าต่างก็อยู่พี่อาร์ตยิงหน้าต่างก็อยู่
โอเคโอเคสวยสวยสวยมากไปบัง สวยเลย
มันจะตายน่ะมันจะตายตัวหนึ่งน่ะ
จะตาย
จ้ามันยิงฟรีมันยิงฟรีจูเบลเลยจูเบลเลยจะตายมันจะตาย
ได้ได้ได้ เฮ้ยไอ้เชี่ยโอ้โหถึกยังวะ
ตอนไหนยิงหน้าโซนแรงมากพี่อาร์ตระวัง
โอเคได้ได้เอ็งอยู่ไหน ขอโทษนะครับที่ผมตุ๊ดเล่นชั้นสองอย่างนี้นะมัน พวกมันแบบเป็นทีมงานเยอะนะครับไปขึ้นชั้นห้าดีกว่าไปทำให้มา
มันเยอะจริง ยัดไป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 
โอ้โหจะไม่ถึงกันจังวะ
ยัด มาแล้ว ยัด
อย่าไล่อย่าไล่อู้ไปเห็นไหมเห็นแล้วเลยไหมถอยดิ
จริงเลย วู้
ถอยไปน้องถอยไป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 
ยิงอยู่เออชั้นสี่ชั้นสี่ชั้นสี่
ยังอยู่ชั้นไหน
ชั้นสี่ มันอยู่กับพี่วะ
เนี่ย
ยัด
มาดิ นี่มันเยอะมาก
นี่มันอยู่มันลงมันอยู่มันลงมาแล้วนะเมื่อกี้มันลงมาแล้วพี่ยัด
เอาตัวไหน
ยัดดักได้นะดักได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยยัด
ไป รอหนึ่งไปเห็นไหมเฮ้ย
ยัดไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นตรงนี้ไม่เห็น
โอ้ไป ลาก
ยัด
ยิงอยู่น้องขึ้นมาก็ได้เดี๋ยวตาย
ผมยกอยู่ผมยกอยู่ผมยกอยู่
เองโดนนะ เองโดนไล่สองตัว
เออผมยกอยู่
พี่สวนให้อยู่ ครับเดี๋ยวพี่ไปหา
ชั้นสาม
พี่ชั้นห้า
ชั้นสามมันอยู่ชั้นสี่กัน
ชั้นห้าเยอะนะไปชั้นห้าเยอะ
มา
ครับ
ไอ้ตัวม่วงอยู่ชั้นสอง
โอ้มันยิงกูชุดเดียวมืดเลยเฮ้ยไม่ถึงมืดนะครับเกือบมืดเกือบมืด มันน่าจะหงกูทุกดอกเลยอะโหจัดเองอยู่ชั้นไหนน้อง
ใครตีไม้พิมพ์เลยใครตีไม้พิมพ์เลยครับ
ไปชั้นไหน
ชั้นสองพี่
พี่อยู่ชั้นห้านะ
ตัวม่วงก็ตาย
ชั้นห้าไม่มีคนเลยไป
โอ้ตัวม่วงก็ตาย
มีตัวหนึ่ง
ผมโดน
เองหนีเลย
หนีอยู่หนีอยู่
โอ้โหกี่ตัวไหนเฮีย ครับ
กำลังขึ้นไปพี่บันไดกลาง
ได้ได้ได้ อย่ามานะ
ยามาแล้ว
ไปห้องนี้ไปห้องนึง
มาเลยพี่อาร์ตเดินมาเดินมาเดินมา เดินมาผมเผลอปั๊มยาพี่อาร์ตไอ้เหี้ย
เออนั่นช่วยอยู่
จะตายน่ะพี่อาร์ตหลังมา อุ้ยโดดต้องโดดต้องโดดเยอะมากต้องโดดชั้นสี่ชั้นสี่ชั้นสี่พี่อาร์ตลงมา
โดดก็โดดเลย โอ้กูตกชั้นสาม
มาอยู่ชั้นสามไม่เดี๋ยวผมลงไปพี่อาร์ตชั้นสามออกไปไหนแล้ว
ได้ นี่ไง
ผมอยู่ในห้องนี้ผมอยู่ในห้องตีตัวเดียวพี่อาร์ตมาแล้ว
พี่วิ่งอยู่ไปเยอะมาก
ไปเลยพี่อาร์ตกูไปเลยตัวน้ำเงินโอ้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วตายแน่กูตายแน่กูตายแน่พี่
ไม่ตายไม่ตาย
โดนปิด โดนปิดห้องพี่กูโดนปิดห้องโอ้โหเรียบร้อย
โอ้ โห มันเป็นทีมงานเลยนะ แป๊บ โอ้โหไม่ไหวนะครับทุกคนไอ้เหี้ยมาเติมนี้แบบ ตอนแรกอะผมนึกว่าจะไหวนะเพราะว่ามันมีแค่ 2-3 ตัวนะครับไอ้ที่มันมาเป็นร้อยอย่างงี้ไม่น่าไหวว่ะ
โอ้ขาดตัว
โอ้เป็นไงผมขอดูก่อนผมเหลืออะไรไอ้ไปเอาโอ้ไม่มีหัวดีกว่า
อะไรมีหัว 50K อยู่ไหม
โอ้ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้มีแต่ตัว 40K นะ ไม่มีให้ไปช่วยแล้วนะครับ มันไม่ไหวไม่
1 hour later.
ผมมา1-1แทนนะเพราะว่า safe zone มันไม่ไหวนะครับ มาดิ กูชนะนะกูชนะนะ ชนะนะอย่างเงี้ย <laughs> ลอกเรียน step มาเมื่อกี้ผมเปิดคลิปไปรอบนึงนะครับแต่ว่าผมเปิดไมค์เขานะเพราะว่ามันไม่ได้ยินแล้วคลิปมันค้าง ก็เลยอัดใหม่ มันเอามีดฟันกูอย่างเดียวเลย 30K ก็ฟินอยู่ ไม่ต้องไปถึงเซ็ต 50K หรอกไม่มีคนบวกนะครับ 40K ผมไม่มีไงอันนี้น่าจะเป็น 40K เก่า มาดูแป๊บได้มีแค่700ครับ นี่ต้องหา 11 safe zone ไม่ไหวจริงที่มันมาเป็นทีมงานแบบทีมงานเยอะมาก แบบใครไหวไปก่อน11อะไรวะ01ป่ะเราอยู่01นะครับ101เฮ้ย no อุ้ย 50K ว่ะน่าสนใจนะ คิดว่าเราจะไหวไหม ไหวแล้วมา เอ้า
ไม่มีพี่ไม่มีพี่ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ฮะมันพูดอะไรวะ
ถามเจมาถามเจมาถามเจ
อ๋อ 30K ไอ้หนุ่ม 30K ก็ได้ เล่นได้หมดเล่นได้หมด โอ้ยก็ เตึ๊บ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 ผมบอกเลยว่าตัวผมแม่งโคต
ลืมเปิดไมค์พี่แป๊บนึง
รต่างอะต่างกับคลิปที่แล้วมากเลยนะตัวเนี้ย
โอ้รอกูมืดเลย
<laughs> ลอกกูมืดเลย ครับ
แรกรอกูมืดเหรอเซน
มันเอามีดตบกูไอ้เหี้ย โอ้เมื่อกี้กูโดนมีดตบตายไอ้เหี้ย
ผมเล่นไม่เก่งนะปืนอะเล่นไม่เป็น
เฮ้ยมาถึงมันเอามีดเลยเหรอ
โอ้โหตัวยังถึกกับพี่ชาย
เซิร์ฟมันเล่นแบบยิงวัดแล้วก็เอามีดเหรอครับผมไม่มั่นใจว่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ เฮ้ยเป็นไงยิงไม่โดนเลยว่ะ อย่าเพิ่งยิงดิไอ้โนม เป็นไงผมยิงผมเพิ่งวอร์มมา ขออ้างหน่อยมา โอเคเอาใหม่ก็ได้ครับ เดเตอร์เดเตอร์ ไอ้ชิ้นนี้จะถือมีดอย่างเดียวเลย เอายิงก็ได้เพื่อนเอ้ยรีบไปไหนอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวยังถึกไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวอะไรมึงยิงตัวกูเหมือนจะไอ้เนี่ยเหมือนจะเข้าอ่ะ <laughs> เอามา เอาอะไรต่ออ่ะ อ๋อมันเป็นมาโคมีดโอเคผมรู้แล้ว ที่กูว่าอยู่ มาโคมีดก็ได้หนุ่มมา เดี๋ยวพ่อจัดให้ อ่ะ ตาย <laughs> มาโคมึงเอ๋อเกินเพื่อน อะไรวะเนี่ยแต่ตัวผมมันถึกกว่าอยู่แล้วนะครับมันก็เลยวัดง่ายนะ นี่ก็ฟินเฟน เดิมไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะ เฮ้ยมันหลอกล่อกูไหมเนี่ย อะไรวะ มา เฮ้ย อ๋อสนับ สรุปว่ามันต้องวัดชุดหนึ่งนะครับแล้วก็มีดไปเลยนะมาเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ออกมาดิเพื่อน <laughs> ขาดโซนยังไม่ปั๊มยาเลย <laughs> มันวัดทำไมวะ ไหนให้กูลงไปเนี่ยปิงเกินนะ ก็ปิงธรรมดาปะปิง4นะผมปิง4เองนะ เขาปิงหรือเปล่า หรือตอนนี้ผมปิงอยู่ผมก็ไม่รู้นะ ใครดูคลิปอยู่ก็ ดูเอานะครับว่าผมปิงหรือเปล่า ไม่น่าปิงนะ เตอเตอ ตัวนายปิงจัดปกติ นะครับ ปิง4ตัวผมมันปิงเหรอผมก็เห็นเขาไม่ปิงนะ ผมว่าเขาน่าจะปิงแทนแล้วเปล่า เออตึ๊ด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  ไหนอีก10 วิแล้วกัน10 วิเราค่อยลงไปใหม่นะครับเอ้ยเราค่อยหาห้องใหม่นะครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไป
คุณอาจจะชนะผมแต่เกิดนี้คุณแพ้ผมแน่คุณอาตุนะ
<laughs> โอเคโอเคโอเคมา
รอผมแบบนึง
เซตไหนก็ได้ตอนนี้ <laughs> จะได้จบคลิปนะครับ เป็นเฟน คนนี้คือใครวะผมเสียงคุ้นมากเลยแต่ผมไม่ จำไม่ได้นะ มา ผมไม่รู้ว่ามันต้องยังไงบ้างนะเอ้ยอ่อนให้หน่อยเพิ่งเล่น
โอ้โห
เฮ้ยอ่อนให้ดิเอา <laughs> อย่าบอกเขาให้อ่อนให้แต่บอกอย่าอ่อนให้ดิ เฮ้ยคมยังอ่ะเล่นไงวะเนี่ย รู้แค่ว่าต้องปั๊มยาชุด2อ่ะ เอ้ามันอ่อนให้ผมเหรอมันเล่นอย่างเงี้ย เฮ้ยเหี้ยดูรู้สึกผิดนะวะอย่าบอกให้เขาอ่อนให้ <laughs> ไม่ได้เอามีดมาด้วย เป็นไรก็เฟน เอาไปคราฟได้นะครับเอาไปคราฟ 40K นะสำหรับ 30K เนี่ย ก็ฟินอยู่ อ่อนให้กูชอบเลยอ่ะ ได้คลิปฟินๆอ่ะ อ่อนให้บ่อยๆ <laughs> ใครเจอผมก็อ่อนให้ผมด้วยนะครับ อุ้ย มาดิ มีแต่เซตนี้นะเพื่อน เหมือนเขาบอกว่ามันต่างกันนะครับแป๊บ เอ้าได้ บอกว่ามันถึกกว่านะผมไม่มั่นใจว่ามันความถึกไม่เท่ากันไม่ใช่เหรอวะ มันต่างกันยังไงวะแบบความถึกมันเท่ากันนะครับใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะว่ามันต่างกันยังไงนะ เดี๋ยวมันก็ 99.5 เท่ากันนะกับเซตที่ผมเล่นในคีย์ไปนะครับ มา เดี๋ยวเราเจอรุ่นใหญ่แน่ๆเลย ครับ มาเขาบอกแป๊บแปลว่าเขาต้องเอารุ่นใหญ่มาแน่นอนนะ 100% 100% มา ว้าวเปลี่ยนคนเล่นชัวร์อย่างนี้ โอเคเพื่อนเอ้ยตรงนี้เพื่อนผมเล่นไม่ค่อยเก่ง ถ้าให้ดิสก็เดี๋ยวผมดิสให้นะแล้วก็จบคลิปกันเดี๋ยวาเนาะ ถ้าเขาให้เล่นตรงนู้นนะ เราจะเสี่ยงเลยเอาเลยเพื่อนเอาเลย ได้อยู่ใช่ปะ ไม่รู้เขาอ่อนให้หรือเปล่าเพราะผมเห็นคนเซิร์ฟนี้เขาอ่อนให้กันบ่อยมากเลย แบบ วัยรุ่นหยอกไก่อะ เฮ้ยได้อยู่ไอ้เหี้ยไม่เข้าเลยนี่ว่าแบบอุ๊ยแจ่มเลยอย่างเงี้ยแจ่มเลย แจ่มเลย ไม่รู้ว่าหยอกไก่หรือเปล่านะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันหยอกไก่ หยอกไก่ มันหยอกกู เฮ้ยมันหยอกกู
1 hour later.
มันเริ่มหยอกแล้วมันเริ่มแบบหายหยอกแล้วมันเริ่มแบบ สัตว์นี่ไก่ โหดไก่โหด เฮ้ย ครั้งแรกที่ชนะไฟเว้ย <laughs> ครั้งแรกเว้ย <laughs> ฝาโซนกูเอาหมดอะไอ้เหี้ยตอนเนี้ยกูเอาหมดอะเล่นเหี้ย เฮ้ยเซตผมถึกเนี่ย ชื่อถึกอยู่เนี่ยไอสัตว์หรือมันได้แกล้งหยอกไก่ก็ไม่รู้นะ เชี่ยมันเริ่มคมแล้วว่ะ อุ้ยเลือดกูมิดเกือบมิดอะ เฮ้ย เกือบตายนะมึงเฮ้ย เริ่มมันแล้วว่ะ ได้อยู่นะ เรื่องผมยังไม่มิดตีนเลยว่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยมันว่ะมันว่ะเซิร์ฟอะไรเนี่ยเหี้ย อย่าพึ่งได้ไหมเพื่อนเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เฮ้ยว่ายาวกว่าคลิปหลักแล้วตอนเนี้ย ไม่เป็นไรนะครับฟินไป ยาวไป เฮ้ยเฮ้ยถ้าผมมาต่อผมชนะเนี่ยไอ้เหี้ยผมตุ๊ดจังวะ เหี้ยกูด่าตัวเองก่อนนะ ตุ๊ดด้วยใจ ตุ๊ดด้วยใจอาสุนะ ชอบคนดูชอบตุ๊ดอย่างเงี้ย เฮ้ย ตุ๊ดๆแบบเนี้ยชอบ กูเนี่ยชอบ เฮ้ย มันหลุดเลย ก็มานี้แล้วกันนะครับทุกคน ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์นะครับ ไปเจอคลิปอะไรต่อไปนะ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดี ก็ bye bye